ครับเพราะว่าส่วนตัวก็เป็นคนชอบญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทางจังหวัดของทตโตรินะแล้วก็ชิมาเนะด้วยต้องบอกว่าเป็นอีกสองเมืองที่สนใจอยากจะไปอยู่แล้วนะครับแล้วก็หนังสือเล่มหน้าเนี่ยก็อยากจะไปเก็บเพิ่มเหมือนกัน ครับผม
ในวันนี้เอาหนังสืออะไรมาแจกแฟนคลับอะไร
ใช่ครับก็พอดีเรามีหนังสือที่วางไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับก็เป็นหนังสือ Pocket Book เล่มแรกนะชื่อว่า Japan Best Destination นะครับก็เลยเอามาแจกแฟนๆ2เล่มครับผม
แผนเล่มใหม่เริ่มทำหรือยังคะเล่มใหม่
กำลังเริ่มทำอยู่ครับแล้วก็คิดว่าปีนี้ตุลาคมน่าจะได้ฟังน่าจะได้อ่านกัน ลืม เนื้อเป็นเพลงตลอดเลยครับ
กลับมาของเราดีแบบทางด้านเขียนอะไรเงี้ยเหมือนพี่รุจแบบหันไปทางเขียนหนังสืออะไรถ่ายภาพอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะ
ก็ จริงๆก็ไม่ได้ทิ้งงานร้องเพลง นะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยเราแบบไป เขียนหนังสือเนี่ยเราไปเที่ยวเนี่ยเราเลิกร้องเพลงหรือยังจริงๆคือยังครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย มันเหมือนมีปัญหานิดหน่อยในเรื่องของการทำเพลงก็เลยต้องเลื่อนมาเป็นปีนี้ซึ่งปีนี้เนี่ยก็มี plan เรียบร้อยแล้วครับว่าน่าจะได้ปล่อยประมาณสักประมาณช่วงกลางๆปีน่าจะได้ฟังกันซึ่งมันก็จะคอนเซ็ปต์มันก็จะใกล้เคียงกับหนังสือแล้วก็แนวทางของเราด้วยครับผม
มันจะมีแบบ exclusive อะไรขนาดไหนไหมครับที่จะทำออกมา
ไหนนะฮะ
จะมีความพิเศษอะไรยังไงบ้าง
ก็ คงจะเป็นตัวเองมากขึ้นแหละนะครับเพราะว่าเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเราทำอะไรเป็นหลักตอนนี้นะครับเราก็เขียนหนังสือไปด้วยร้องเพลงไปด้วยแล้วก็ท่องเที่ยวไปด้วยครับผม
เห็นในไอจีถ่ายรูปเยอะเลย
ครับผม
จะเอาดีทางด้านถ่ายภาพเลยไหม
ก็จริงๆมันเป็นแค่เหมือนเราเป็นแบบเป็นการท่องเที่ยวเฉยๆท่องเที่ยวเสร็จปุ๊บเราก็ถ่ายภาพมาก็คงไม่ได้เอามาเป็นอาชีพอะไร ครับแต่ว่าถ้าจะเอามาเป็นงานหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการทำหนังสือเนี่ยก็โอเคก็มีอยู่แล้วล่ะครับ
อยากเป็นนักเขียนโดยตรงเลยไหมคะเต็มตัวเลย
จริงๆต้องบอกว่า ความสามารถในการเขียนหนังสือของเราก็อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นหรอกเนาะเราก็คงเป็นแค่แบบงานอดิเรกแล้วกันนะครับถ้ามีความสามารถในการเขียนได้บ้างเราก็จะเขียนแต่ว่าก็คงไม่ได้แบบมายึดเป็นอาชีพเราอยู่แล้วครับผม
แสดงว่านี้ชมวิวประเทศญี่ปุ่นไปก่อนตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือปกติจะเป็นคนที่แบบเวลาไปเที่ยวเราก็ชอบถ่ายวิวถ่ายอะไรสวยๆอยู่แล้วก็เหมือนกับเก็บมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆมากกว่า
อย่างปีนี้งาน
เล่มสองถึงไหนแล้ว
เล่ม2ก็ปลายปีครับตุลาคมน่าจะได้ดูกันเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังเก็บข้อมูลอยู่แต่ต้องไปอีกเยอะเลยปีนี้ต้องไปอีกไม่ต่ำกว่า 6-7 ครั้งอ่ะ ครับผม
อย่างปีนี้ละ
รูปแบบจะออกมาเหมือนเดิมไหมพี่
ครับผม
รูปแบบจะออกมาเหมือนเดิมไหม
ไม่เหมือนคือเล่มนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันด้วยความที่เวลามันน้อยด้วย มันก็เลยทำให้เราต้องแบบเขาเรียกว่า รีบทำให้คอนเซ็ปต์ของมันเนี่ยง่ายที่สุด ก็เลยเป็นการรวบรวมเอาแต่ละที่ที่เราเคยไปมารวมกันแต่ว่าเล่มหน้าเนี่ยคอนเซ็ปต์มันจะชัดขึ้น ก็จะ ทำให้มันแบบเป็นลักษณะของ เป็น four season ก็คือเป็นสี่ฤดูครับก็เดี๋ยวเราติดตามแล้วกันครับ
แต่งานอื่นในวงการอะไรเงี้ยพี่รุจพอมีให้เห็นด้านอื่นๆบ้างไหมครับ
ก็ยังมีอ อยู่ครับ ก็เดี๋ยวพอปล่อยเพลงมาทุกคนก็จะได้เจอหน้ากันเหมือนเดิม <laughs> ครับใช่
แต่ก่อนหน้านี้เหมือนมีกระแสข่าวว่าแบบผู้ใหญ่ไปป้อนงานพี่รุจก็เลยแบบอยากจะลาออกจากวงการแล้ว
ใช่
อ๋อไม่ไม่ไม่
น้อยใจ
มันต้องบอกว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนแบบ เราก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเลือกสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วครับเพราะงั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าผู้ใหญ่ไม่ป้อนงานเพียงแต่ว่าบางงานที่เราไม่ถนัด เราก็จะตอบปฏิเสธไปเท่านั้นเองครับไม่ได้มีอะไร
เรื่องงานในวงการ
อย่างผู้ใหญ่ป้อน
เอาหน่อยดิ
อย่างผู้ใหญ่ป้อนงานให้เราสม่ำเสมอไหมคะ
ก็มีเรื่อยๆครับปกติก็จะเป็นรับอีเวนต์ให้อะไรอย่างเงี้ยครับตามปกติซึ่งแต่ว่างานแบบพวกงานละครอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ปฏิเสธอยู่แล้วนะเพราะงั้นพอเราปฏิเสธงานละครปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างมันก็ เหมือนแบบมันก็น้อยลงเราก็ไม่ได้ออกสื่อด้วยประมาณนั้นนะครับ
ไม่ได้เกิดอาการน้อยใจหรือว่าเอ๊ะทำไมผู้ใหญ่ไปป้อนงานอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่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 เพราะว่าธรรมดาของผมเป็นคนที่แบบเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วอ่ะในเรื่องของงานเพราะว่าเรารู้สึกว่า งานที่ดีที่สุดเนี่ยมันคือการที่เรา ทำสิ่งที่เราชอบแล้วก็สิ่งที่เราชอบเนี่ย มันจะสร้างงานที่ดีให้เราด้วย
รถ
ทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะปฏิเสธในตอนที่เรากำลังมีชื่อเสียงอะคะรุจ
อะไรนะฮะ
ทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะเฟดออกจากวงการ ไม่รับงานในวงการตอนที่มี
จริงๆไม่ได้เฟดนะไม่ได้เฟดยังมีงานอยู่เหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่างานที่รับเนี่ยส่วนมากจะเป็นงานที่ไม่ได้มีสื่อ ครับก็เลยไม่ค่อยได้เจอพี่ๆสื่อมวลชนเท่าไหร่พอไม่เจอพี่ๆสื่อเนี่ยก็เลยทำให้หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันหายไปไหนจริงๆอยู่เหมือนเดิม
มันเหมือนเป็นการตัดโอกาสของเราไหมคะ
ก็ ถ้าคนมองเนาะก็อาจจะใช่แต่ถามตัวเองเรารู้สึกว่าเราไม่ซีเรียสนะเพราะเรารู้สึกว่า สิ่งที่เราทำตอนนี้เนี่ยเราก็มีความสุขอยู่กับมันอยู่แล้วแล้วเราก็อยากทำมันต่อไป
ค่ะอย่างล่าสุดว่าเราใกล้จะหมดสัญญากับแกรมมี่ด้วยเหมือนกัน
ก็เหลืออีก2 ปี ครับก็อีกนานอยู่นะ2 ปีก็อีกสักพักหนึ่ง
มีคิดไว้ยังคะว่าจะไปแบบในแนวทิศทางไหน
ครับ ก็ คงยังไม่มีครับเพราะว่าอีก2 ปีเนี่ยเรารู้สึกว่า มันยังมีอีกหลายๆอย่างที่เรายังไม่ได้ทำ นะครับแล้วเราก็ไม่รีบด้วยก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราอยู่ที่นี่เขาก็ดูแลเราดีก็อยู่ต่อไป
เรายังไม่ได้
ก่อนนะ